สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงอภิชยาจุเจริญ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวิชาลินีใบกุหลาบ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสามโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มค่ะ
วันนี้พบกับเรื่องเล่า KTL ในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายการจพงศ์ภูมาครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรพรกระจ่างนะคะ
วันนี้เรา
วันนี้ เราจะมาสอนการบวกแบบไม่มีการทด
จะสอน การ แบบไม่ ทด
แบบง่ายๆนะคะ
แบบง่าย
ข้อหนึ่ง ยี่สิบสี่บวกเจ็ดสิบห้า
เอาห้าไว้ในใจ
เอาเลขห้าไว้ในใจ เอาสี่ขึ้นมา ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เอาเจ็ดไว้ในใจ เอาชูสองขึ้นมา เจ็ด แปด เก้า คำตอบ เก้าสิบเก้า ข้อสอง เจ็ดร้อยสี่สิบหก บวก สองร้อยสิบสอง เอาเลขหกไว้ในใจ ชูเลขสองขึ้นมา หก เจ็ด แปด สี่ เอาเลขสี่ไว้ในใจ เอาเลขหนึ่งขึ้นมา สี่ ห้า เอาเลขเจ็ดไว้ในใจ ชูสองขึ้นมา เจ็ด แปด เก้า คำตอบ เก้าร้อยห้าสิบแปด
ข้อสาม สามหมื่นบวกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสามสิบสองบวกเก้าพันห้าสิบหก เอาหกไว้ในใจ ชู เลขสองขึ้นมา หกเจ็ดแปด ได้แปดครับ หลักสิบ ครับ เอาห้าไว้ในใจ ชูสามขึ้นมา ห้าหกเจ็ดแปด ก็ได้แปดนะครับ เอาหนึ่งไว้ในใจชูศูนย์ขึ้นมา หนึ่ง ก็ได้หนึ่งนะครับ เอาเก้าไว้ในใจชูศูนย์ขึ้นมาเก้านะครับ ก็ได้เก้า นะครับ สามไม่มีตัวมาบวกครับ ก็ได้ สามหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสองบวกเก้าพันห้าสิบหก ก็ได้สามหมื่น เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดครับ ข้อสี่ ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้านะครับ หนึ่งบวกแปดชู เอาแปดไว้ในใจ ชูหนึ่งขึ้นมา แปดเก้า ก็ได้เก้าครับ เจ็ดเอาเจ็ดไว้ในใจชูสองขึ้นมา เจ็ดแปดเก้าก็ได้เก้านะคะ แปดบวกหนึ่ง เอาแปดไว้ในใจ ชูหนึ่งขึ้นมาแปดเก้าก็ได้เก้าอีกครับ เจ็ดบวกสอง เอาเจ็ดไว้ในใจชูสองขึ้นมา เจ็ดแปดเก้าก็ได้เก้า ครับ เอาแปดไว้ในใจ ชูหนึ่งขึ้นมา เก้าแปดเก้า ก็ได้เก้าครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปด พันสองหนึ่งสองร้อยสิบบวกหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าก็ได้เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
พวกเราขอจบการการสอน
สอน เพียง
เพียงเท่านี้นะคะ
เท่านี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่
กันใหม่ ใน
เจอ เจอกันใหม่
ใน
สัปดาห์หน้านะคะขอบคุณค่ะ
ตา ครับ
ดึกดำบรรพ์ยิ่งใหญ่ได้ครองโลก ก่อนถูกโชคชะตาเปลี่ยนทางผัน วิวัฒน์เปลี่ยนแปลงทุกคืนวัน เรื่องราวนั้นจะเล่าผ่านสู่รายการ
เรื่องเล่า KTL พร้อมถามทุกคำตอบ ทุกคำปลอบทุกคำถามจะกล่าวขาน เชิญรับฟังเปิดใจในตำนาน เส้นทางการก่อแห่งกาฬโลกเราเอง Good morning everyone. My name is สุกัญญา ศักดิ์สิริ I'm study in มัธยม one slash T บ้านกระทุ่มล้ม School.
Good morning everyone. My name is วันวิสาสวนแก้ว I'm study in มัธยม one slash T บ้านกระทุ่มรม School.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญา ศักดิ์สิริ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิสาสวนแก้ว กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามโรงเรียนบ้านกระทุ่มรมค่ะ
โลกของเรานั้นวิวัฒนาการมาหลายพันล้านปี ผ่านเหตุการณ์ที่สำคัญมามากมาย ตั้งแต่ชนเข้ากับดาวเคราะห์ดวงอื่น ถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งชน โลกกลายเป็นยุคน้ำแข็งมาหลายครั้ง และผ่านการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตกว่า ห้า ครั้งด้วยกัน แต่หากคุณอยากรู้จักโลกใบนี้มากยิ่งขึ้น เราจะพาคุณย้อนกลับไปเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน ณ จุดเริ่มต้นของโลกใบนี้ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน ระบบสุริยะของเราเริ่มก่อตัวจากกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่เรียกว่าเนบิวลา ก๊าซและฝุ่นจำนวนมหาศาลเหล่านี้เริ่มยุบตัวและชนเข้าด้วยกันจากแรงโน้มถ่วง หมุนวนจนมีลักษณะคล้ายแผ่นดิสก์ เมื่อความดันและอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้แกนกลางร้อนกว่าขอบนอกที่เรียกว่าโปรโตสตาร์หรือดาวฤกษ์ก่อนเกิด กระทั่งความดันและอุณหภูมิสูงไปมากขึ้น จนทำให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์หรือไฮโดรเจนหลอมรวมกันกลายเป็นฮีเลียม และในที่สุดดวงอาทิตย์ของเราก็ถือกำเนิดขึ้น หลังจากการเกิดของดวงอาทิตย์ ก๊าซและฝุ่นที่เหลือที่ไม่ได้หลอมรวมเป็นดวงอาทิตย์ เริ่มก่อตัวกันเป็นกลุ่มก้อน หมุนวนไปเรื่อยตามแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ และวิวัฒนาการเป็นดาวเคราะห์ต่างๆ เมื่อพวกมันสะสมสสารมากขึ้น ใหญ่ขึ้น เป็นทรงกลมมากขึ้น ดาวเคราะห์ต่างๆ ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โลกในยุคก่อตัวนั้นมีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว ภูเขาไฟพ่นก๊าซต่างๆออกมา เช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์ มีเทน และคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซเหล่านี้ประกอบขึ้นเป็นชั้นบรรยากาศแรกๆของโลก โลกในยุคนั้นถูกดาวหางขนาดใหญ่พุ่งเข้าชนอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันก็เกิดขึ้น โลกถูกดาวเคราะห์ขนาดใหญ่พุ่งชน มันคือเทีย ดาวเคราะห์โบราณที่มีขนาดเท่ากับดาวอังคาร การพุ่งชนกันครั้งใหญ่นี้ได้เหวี่ยงสสารและฝุ่นออกไปรอบวงโคจรของโลก และก่อตัวกลายเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันในปัจจุบันอย่างดวงจันทร์นั่นเอง สามจุดแปด พันล้านปีก่อน โลกในยุคแรกเริ่มนั้น ร้อน แห้งแล้งและไม่มีน้ำหรือมหาสมุทร น้ำทั้งหมดนั้นอยู่ในรูปแบบของก๊าซ แต่หลังจากนั้นเมื่อโลกมีอุณหภูมิเย็นลงจนพอเหมาะ ก๊าซต่างๆก็ควบแน่นและกลายเป็นของเหลว ตกลงมาจนเกิดเป็นมหาสมุทรดึกดำบรรพ์ที่ปกคลุมโลกไว้ทั้งใบ จากนั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงจนทำให้ของเหลวในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำในที่สุด ซึ่งน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญต่อการสร้างสิ่งมีชีวิต ดังนั้นเมื่อโลกเต็มไปด้วยมหาสมุทรแห่งน้ำ สิ่งมีชีวิตจึงเริ่มปรากฏตัวขึ้นบนโลก เมื่อ สามจุดเจ็ด พันล้านปีก่อน รูปแบบสิ่งมีชีวิตแรกสุดเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีขนาดเล็กมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปอีกเกือบพันล้านปีหลังจากนี้ สิ่งมีชีวิตบางชนิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล สามจุดสาม พันล้านปีก่อน โลกไม่ได้ถูกปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรนานนัก เมื่อหินฐานธรณี หรือหินฐานทวีปได้โผล่ขึ้นมาจากใต้มหาสมุทรโบราณ มันถูกเรียกว่าเครตัน หลังจากนั้นใต้ผิวของเปลือกโลกที่เต็มไปด้วยมวลของแมกมา เกิดการปะทุครั้งใหญ่ใต้ทะเล และได้นำพาลาวาจำนวนมหาศาลโผล่ขึ้นมาบนพื้นผิวของมหาสมุทร เมื่อลาวาเหล่านี้เย็นตัวลง ทวีปผืนแรกก็ได้ถือกำเนิดขึ้น มันมีชื่อว่าวานบาร่า ซึ่งในปัจจุบันทวีปโบราณแห่งนี้ได้แตกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอยู่ที่ทวีปแอฟริกาใต้ และอีกส่วนหนึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปออสเตรเลีย สองจุดสี่ พันล้านปีก่อน ไซยาโนแบคทีเรียได้วิวัฒนาการจนกลายเป็นพืชสังเคราะห์แสงชนิดแรกของโลก ในที่สุดเราก็มีผู้ผลิตออกซิเจนที่ทำให้ชั้นบรรยากาศของโลกเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตมากขึ้น แต่ด้วยออกซิเจนที่เพิ่มขึ้นใหม่ทั้งหมดนี้ทำให้ชั้นบรรยากาศของโลกมีคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่ามากทำให้โลกมีอุณหภูมิต่ำไปด้วย เมื่อโลกมีอุณหภูมิที่ต่ำลงเรื่อยๆ พื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกก็ได้กลายเป็นน้ำแข็ง และในที่สุดโลกก็เผชิญกับยุคน้ำแข็งเป็นครั้งแรก หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านปีก่อน ขณะที่ชั้นบรรยากาศของโลกเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ทวีปต่างๆ ก็เริ่มเคลื่อนตัวไปด้วยเช่นกัน ผืนทวีปได้แยกออกจากกัน และชนเข้าหากันใหม่ กลายเป็นทวีปขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าโรดิเนีย นี่เป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดที่เคยปกคลุมโลกใบนี้ สิ่งมีชีวิตในช่วงเวลานี้มีความซับซ้อนมากขึ้น และหลังจากนั้นทวีปโรดิเนียก็แยกออกจากกันอีกครั้ง และรวมตัวกันใหม่ที่มีชื่อเรียกใหม่ว่า มหาทวีปพันโนเทีย จากนั้นประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านปีก่อน ได้มีเหตุการณ์การอุบัติขึ้นของสิ่งมีชีวิตมากมายหลายชนิดในช่วงเวลาเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Cambrian Explosion ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนี้คือ ไทรโลไบต์ มันมีรูปลักษณ์สุดแปลก ราวกับเอเลี่ยนที่หลุดออกมาจากหนังไซไฟ ประมาณ สี่ร้อย ล้านปีก่อน จากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงกระทันหัน และอุณหภูมิของมหาสมุทรที่เปลี่ยนไปอย่างมาก ทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกต้องเผชิญกับเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งแรก นี่คือการสูญพันธุ์ในยุคของโอโดวิเชียน ซิลูเรียน ที่สิ่งมีชีวิตกว่าร้อยละแปดสิบห้าสูญพันธุ์ไป จากนั้น สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน ต้นไม้กลุ่มแรกก็ได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลก สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรเริ่มวิวัฒนาการและคลานขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน ในช่วงเวลานี้ที่โลกได้ถูกปกคลุมไปด้วยมหาทวีปแพนเจีย ได้เผชิญกับเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมา ก๊าซเรือนกระจกจำนวนมหาศาล และภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ได้ทำลายสิ่งมีชีวิตกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สูญพันธุ์ไป แต่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่นี้เอง ได้ปูทางไปสู่ยุคใหม่ของสิ่งมีชีวิตที่โด่งดังอย่างไดโนเสาร์ สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน ไดโนเสาร์ตัวแรกก็ได้ปรากฏตัวขึ้น จากนั้นเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน เหล่าไดโนเสาร์ได้ยึดครองโลก ซึ่งหากคุณอยู่ที่นั่นจะได้เห็นโซโรพอด อาร์เจนติโนซอรัสขนาดยักษ์ ซึ่งเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา หรือคุณอาจถูกนักล่าที่น่ากลัวที่สุดอย่าง ที เร็กซ์ ไล่ล่า และหลังจากนั้น มหาทวีปแพนเจียได้แยกตัวออกจากกันอีกครั้ง และกลายเป็นทวีปต่างๆที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน หกสิบหก ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ได้พุ่งเข้าชนโลกอย่างรุนแรง บริเวณประเทศเม็กซิโกในปัจจุบัน ซึ่งฝุ่นและควันที่เกิดจากการชนกันจำนวนมหาศาล ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศบดบังดวงอาทิตย์เกือบทั้งหมด จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างรุนแรง ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปในที่สุด และเมื่อเข้าสู่ยุคถัดไป สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ๆก็เกิดขึ้นมากมาย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีประชากรเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก หก ล้านปีก่อน มนุษย์ยุคแรกก็เริ่มรู้จักเดิน นี่คือซาเฮลแอนโทรปัส บรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ที่แยกตัวออกจากลิงไม่มีหาง ถึงแม้พวกเขาจะยังเดินสี่เท้าอยู่ก็ตาม แต่หลังจากนั้นเมื่อ สี่ ล้านปีก่อน มนุษย์ยุคแรกได้วิวัฒนาการจนสามารถเดินสองเท้าและตัวตรงได้ จนในอีกหนึ่งล้านปีต่อมา พวกเขาก็พัฒนาเครื่องมือชิ้นแรกที่ใช้ในการทุบและทำลายสิ่งต่างๆ เมื่อประมาณ แปดแสน ปีก่อน มนุษย์ยุคแรกได้ค้นพบวิธีการก่อและควบคุมไฟ สามารถปรุงอาหารและให้ความร้อนแก่ตัวเองได้ สมองของพวกเขาพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนสามารถเรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน และเกิดสังคมรูปแบบใหม่กระจายไปทั่วโลก จากนั้นประมาณ สี่หมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อน มนุษย์สายพันธุ์อื่นๆก็ได้สูญพันธุ์ไปทั้งหมด ยกเว้นโฮโมเซเปียนส์ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว จากที่มนุษย์เร่ร่อนและเปลี่ยนที่อาศัยไปเรื่อยๆ พวกเขาก็เริ่มตั้งหลักปักฐาน และเกษตรกรกลุ่มแรกของโลกก็ได้เกิดขึ้น มาที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว การปฏิวัติอุตสาหกรรมก็เกิดขึ้น จากสังคมชนบทและเกษตรกร กลายเป็นสังคมเมืองและอุตสาหกรรม ซึ่งประชากรมนุษย์ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ โลกมีประชากรมนุษย์ถึง หนึ่งพัน ล้านคน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ประชากรโลกทะลุ สองพัน ล้านคน และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ประชากรโลกได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนในปัจจุบันโลกมีประชากรมากกว่า แปดพัน ล้านคนแล้ว ซึ่งในทุกวันนี้โลกของเรายังมีภัยคุกคามใหม่ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากมาย สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเพิ่มขึ้น และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดได้กำลังคืบคลานเข้ามา นั่นคือภาวะโลกร้อน ซึ่งมนุษยชาติในอนาคตอาจเผชิญกับโลกที่ร้อนมากขึ้น หากยังคงทำร้ายโลกใบนี้ต่อไป